กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับกับผมว่าที่พันตรีกรพจน์รุ่งหิรัญวัฒน์ครับสมาชิกวุฒิสภา หมายเลขศูนย์ศูนย์สามกลุ่มสิบแปดสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนะครับ ท่านประธานครับเมื่อทางผู้บริหารกองทุนนะครับซึ่งรักษาการส่งรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้ทางสภาได้พิจารณากันนะครับอีกทั้งเรายังไม่ได้ผู้บริหารกองทุนตัวจริง ก็ยังไม่ปรากฏนะครับก็ต้องพิจารณากันไป โอกาสหน้าคง นะครับผู้บริหารกองทุนคง ได้ผู้บริหารที่เป็นตัวจริงนะครับและทิศทางการบริหารกองทุนคงรายงานตัวเลขที่เป็นบวกนะครับและรายงานที่เป็นปัจจุบันเพื่อประโยชน์ ให้ แก่กองทุนและก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มากกว่านี้นะครับก็ฝากท่านประธานไปยังผู้บริหารกองทุนในครั้งนี้ด้วยครับ ก็ว่ากันไปครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหก สำหรับสำหรับ รายงานประจำปีของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับคือหน่วยงานของรัฐที่มีภารกิจหลักในการรักษาเสถียรภาพของราคาพลังงาน นะครับของประเทศโดยทำหน้าที่เป็นกลไกกันชน เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจในช่วงที่ราคาน้ำมันผันผวนนะครับกล่าวคือกองทุนจะใช้เงินอุดหนุนเพื่อตรึงราคาขายปลีกน้ำมันไม่ให้สูงเกินไป และจะเก็บเงินเข้ากองทุนเมื่อราคาน้ำมันโลกลดราคาต่ำลงนะครับจากการวิเคราะห์รายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราสามารถที่จะสรุปประเด็นสำคัญและความท้าทายของกองทุนนะครับได้ดังต่อไปนี้นะครับ ความท้าทายทางด้านกลทางเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือภาระหนี้สะสม เป็นความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันนะครับการแทรกแซงราคาที่ ยาวนานและส่งผล ให้กองทุนต้องแบกรับภาระหนี้สินจำนวนมหาศาล ซึ่งความท้าทาย ความสามารถในการบริหารสภาพคล่องและอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการคลังของประเทศในระยะยาวนะครับความไม่แน่นอนในอนาคตนะครับจากการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับบทบาทของกองทุนกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรง จากการเปลี่ยนแปลงสู่ยานไฟฟ้าหรือ อี วี นะครับและพลังงานทางเลือก เมื่อความต้องการใช้น้ำมันลดลงความจำเป็นของกองทุนในรูปแบบปัจจุบันอาจจะหมดไป ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่อาจทำให้องค์กรไม่สอดคล้องกับบริบททางเศรษฐกิจในอนาคตนะครับความโปร่งใสและความไว้วางใจสาธารณะในฐานะผู้บริหารจัดการการเงินนะครับ ที่เก็บจากประชาชนนะครับกองทุนมีความเสี่ยงด้านความน่าเชื่อถือ ขาด หากขาดการสื่อสารที่ชัดเจนและการเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญโดยเฉพาะ สถานะหนี้สินและแผนการชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับอาจนำไปสู่การขาดความไว้วางใจและถูกตั้งคำถามถึงหลักธรรมาภิบาลนะครับ แนวทางการบริหารจัดการในอนาคตนั้นนะครับเพื่อรับมือความท้าทายดังกล่าว ในเรื่องของการกำกับดูแลกองทุนควรเน้นแนวทาง แนวเชิงรุกดังต่อไปนี้นะครับ การวางแผนเชิงรุกเพื่ออนาคตควรจัดทำการจำลองเหตุการณ์นะครับเพื่อประเมินผลกระทบจากราคาน้ำมันและเทรนพลังงานสะอาดล่วงหน้า ห้าถึงสิบ ปี พร้อมกำหนดแผนการปรับสร้างหรือยุติ บทบาทที่ชัดเจนนะครับ การยกระดับความโปร่งใสต้องเปิดเผยข้อมูลทางการเงินโดยเฉพาะตัวเลขหนี้สะสม และความคืบหน้าในการชำระหนี้ให้สาธารณชนเข้าใจได้ง่ายเพื่อสร้างความไว้วางใจนะครับ การทบทวนกฎหมายและบทบาทควรมีการทบทวนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้กองทุนมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พลังงานของประเทศในระยะยาวนะครับ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการบริหารทางเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเชิงโครงสร้างที่สำคัญในระยะยาว การบริหารจัดการจึงต้องอาศัยวิสัยทัศน์นะครับของผู้บริหารและการวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อสร้างความยั่งยืนและไม่ทิ้งภาระ ให้กับประชาชนหรือรัฐบาลในอนาคตครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ